ช่องอ้อนซะหน่อยจะให้ลูกชายเที่ยวพาเที่ยว
สวัสดีครับทุกคนครับ ใน อี พี นี้ไปค่อยเรียบร้อยค่อยเรียบร้อยใน อี พี นี้นะครับก็เราจะเป็น อี พี พิเศษหนึ่ง อี พี เราจะพาคุณแม่เที่ยวอยู่เรียบร้อยเยอะถูดีๆถูดีๆขลังซ้อมขลังซ้อม
เจ้าของต้องย่อลงให้โตเท่าแม่
เอาย่อย่อ
เอ๊ะ
เราจะเป็น อี พี พิเศษพาแม่เที่ยวนะฮะหลังจากที่เราพาข้าวเจ้าข้าวสวยนะครับมาเจอลูกๆแล้วเราก็จะทำตัวเป็นลูกที่ดีก็จะพาคุณแม่ที่รัก
อย่าบูลลี่
นี่แม่นี่แม่ตรงนี้แม่เอาดีๆคุณแม่ที่รักนะครับทุกคน <laughs> คุณแม่ที่รักเที่ยวนะครับหนึ่งวันที่หนองคายเนาะแม่เนาะหนึ่งวันที่หนองคายนะครับ อี พี นี้ขอเป็นลูกอกตัญญูหนึ่งวันนะครับคุณแม่นะฮะไปเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะพาแม่ไปกินข้าวกันก่อนเดี๋ยวมาหาหลูดหำย่ายล่าโมกแหมโตหนากล้องแหม เราจะพาแม่ไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารกันเลยดีกว่าร้านร้านเลือกเลือกร้านไหมครับตากล้อง เลือกร้านไหมจ๊ะคุณแม่
เราจะไปกันทั้งหมดยี่สิบล้าน
<laughs> ร้านเดียวก็พอนะครับอันนี้เป็นเรียบร้อยเรียบร้อยเราจะพาแม่เที่ยวนะครับทุกคนของแก้มหน่อย แป้งเจ้าติดปากไปไปเราไปแม่เขามากฮ้อน
อุ้ยเย็น
มันมันเย็นมันมันเย็นมากมันเป็นไอน้ำแม่บอกว่าคือเป็นฝุ่นๆนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาแม่ไปกินข้าวก่อนแต่ว่ามันคือดูให้โซ่แต่ว่าแม่ว่าเขาก็ความเป็นผู้ทอดของเขาเลยว่ะ
เออ เบิ่งว่าเป็นผู้ทอนเกือบแตะแล้ว
เบิ่งเต็มตัววันที่นี่เดี๋ยวใส่ใส่เมียก่อนข้าวนึง อยากอายเด้พิมพ์กับแจ็คแนะนำมาอย่างบูรู้ก็ด้วย พิมพ์บอกว่าเป็นร้านเพื่อนพิมพ์มาสั่น แม่แม่แม่เขาต้องเฮ็ดตัวแบบว่าเฮ็ดตัวด้วยขึ้นมาจากไหน <laughs> อยากอายเขาเจ้าไปไปไป
ทำไม่ได้หรอก
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้สั่งสั่งเรียบร้อยจะพาแม่มากินข้าวแต่ว่าพี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่มีเมนูอาหารเลยสักอย่างมีแต่เมนูเครื่องดื่มก็เลยเนี่ย เนี่ย วันนี้ไม่มีเมนูอาหารเป็นวันธรรมดา มันเลยมีแต่เมนูเครื่องดื่มพ่อก็สิได้กินหมองนี่แล้วก็สิไปได้สั่งกับข้าวหมองอื่นแล้ว เดี๋ยวพาไปกินข้าวอีกหมองนึง โอเคเจ้าบ่เจ้าบ่อย่างอยากอย่างเล่นบ่ วันนี้ผมจะเป็นลูกที่ดีผมก็จะตามใจแม่หนึ่งวันต่อไปคุณ
แม่ก็จะตามใจลูก
คุณแม่อยากไปท่านอย่างครับ
กุ้งตัวใหญ่
คุณตัวใหญ่
ๆโอกาส
เดี๋ยวเขากินอาหารกินกินอันนี้เนาะเดี๋ยวจะให้แม่กินกาแฟให้แม่อิ่มเลยเขาบ่ต้องกินกุ้ง
โอ้ย แล้วเขาไง
อันนี้กาแฟของจริง สีสวยเนาะ มีของอ้วน
เอา
ของเจ้า
อีหยัง แม่เคยกินจังซี่แม่เป็นหยังคือบ่สั่งสิให้แม่เอา
เจ้าของเอาปกติเจ้าของกินกาแฟนมเนาะ
แม่เซากินแต่โดนแล้ว
นี่อย่างเอาเจ้าแม่บ่เคยกินกาแฟดำน้ำผงจะเที่ยแหมเจ้ากินแต่โดนแล้วเมื่อวานเดี๋ยวมันกินอยู่มื้อวานกับฮอนมื้อนี้บ่เอิ้นว่าโดน
บ่
เกลียด
ไปสั่งใหม่
กันแล้วแต่แล้วอันนี้ของเก่งเนาะเจ้าก็ขอมันเอาล่ะขอมันเอาล่ะบักบาทนี่
เปลี่ยนกันเด้ออ้วน
บ่
อิหยังวะ ป่านนี้ยังบ่รู้ใจแม่อยู่บ่ทันพาแม่ไปกินเหล้า
ไอ้คือเลย บาทเอาสีสาไปสั่งไม้มันถ่าโดน อันนี้ให้แม่
อืม
เอาเขากำลังหัดกิน
รักแม่ต้องให้แม่นะ
อันนี้อ้วนเนี่ยเขาว่ากินแล้วว่าอ้วน
เดี๋ยวคือลูกว่าแม่กินจั่งซี้แล้วยังมาสั่งจั่งซี้ให้แม่แม่เซากินแล้วแบบนี้
เจ้าคือเอาใจยากเนี่ยมึงกินอันนี้ซะไปอ้วนครับไปกินอันนี้เองไปโอเค
โอเค เอาแต่ของแม่นะได้ของแม่
มือเดียวเท่านั้นแหละมึงเอ้ยมือเดียว
เอ้ยแล้วได้ยิน
อย่ามาซ้ำกัน
ลากลากให้เกา
A few moments later.
จ้าสวยสวยจ้าย่างย่างย่างเลยสวยจ้าจ้าย่างย่างย่างสวยสวยย่างไป ป้าซื้อกินกาแฟก็บอกว่ากาแฟแก้วละร้อยไม่อร่อยเลย กูสิพาไปจากสตาร์บัคอยู่จะกินแต่ของแพงรอแต่กูสิเสียเงินมันที่นี่ แต่ว่าเอาจังสิบอ เฮากับพาแม่ไปซื้อสตาร์บัคแต่เฮาบ่ต้องบอกว่ากาแฟแก้วนี้ราคาเท่าไหร่ก็บอกว่าแม่เฮาซื้อมา ยี่สิบห้าบาท ใส่ใส่ราคาแรกมาแล้วสิว่าแซ่บบ่แซ่บนี่ เดี๋ยวนะพาเราย่างก่อน มันมีแค่นี้แหม่เจ้าสิพาไปใส่
นี่
นี่ไหน
ตากล้องบ่กล้าย่าง
มึงอยากหักลางมันบ่
มึงโคตรสูงเลย
มึงอยากหักลางมันบ่ มานี่
เออสูงอ่ะ
มานี่
บัว
มึงสิเป็นตากล้องได้จังไดมึงบ่กล้า
วิวตรงนี้มันสวยก็เลยแบบเออเอามุมนี้ดีกว่า
โอ้บอกบอกตรงนี้โคตรงามเลยมองลงไปนี่นะ
เออ
งามเลย กูสิปลดประจำการมึงกับย่ามนี่ล่ะ <laughs> ซับปลด
ข้าข้าแต่เบิงได้หนีลืมเบิงข้างนอกเบิงแนมลงไปโอ้สูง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 
สดกาแฟไปบักหลายนึงไปสิกินเบิร์ดบัดนี้นะ กินให้เบิร์ดได้เจ้า
โอเค
ถ่ายแค่นี้พอถ่ายแค่นี้พอเดี๋ยวเขาด่าเอา ไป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  คำหนึ่งลูกคำหนึ่งคำหนึ่งอ่ำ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 คำหนึ่ง โอ้ยสักสินสิสักสิน เอาหนึ่งสอง โอ้ยโดดโพด
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอาจิ้ม จูบจุยซี่ อ่ำไปพี่เสียทว่า กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องแบบว่าหนัง
ยังไว้แล้วไม่ยังไงล่ะ
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้พาแม่ไปโรงแรมก่อนดีกว่าแม่ไปหาไปหาที่นอนก่อนให้แม่นอนก่อนกินหลายแล้วเพิ่นอิ่มเพิ่นปวดหัวมันถึงแดดถึงเย็นด้วย ไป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 โอ้ยเดี๋ยว เชิญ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 ครับ เอาขึ้น ขึ้นก่อนครับ ปวดเยี่ยวกันหามปวดเปิดประตูให้แล้ว ล็อก ไปเข้าไปเงียว <laughs> ไปไปโรงแรมกัน
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่โรงแรม <laughs> พาแม่มานอนโรงแรมนะครับหนึ่งคืนที่หนองคายแล้วก็จะพาแม่เที่ยวต่อไงแต่ประเนี้ยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเอาไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ว้าว
แม่แม่ฟัง The Ghost Radio บ่อย <laughs> เราย่านเหมือนที่นี่ไปไม่ใช่ ห้าศูนย์เจ็ด เอาเปิดดูให้จังไหนเลยนะเปิดดูให้จังไหน
ว้าย
ไปดูห้องกันเปิดดูให้จังไหน
เขาเฮ็ดจังซี่ล่ะ
บ่ติด
เอาเปิดเปิดเปิด
เอาชีการ์ดออกก่อนค่ะ
ไม่คิดการ์ดออกครับ
เสียบแล้วก็ชีการ์ดออกแล้วก็ไฟเขียวค่ะ ดึงออกค่ะ ดึงออกอ๋อ
อ๋อแล้วก็ไฟเขียว
จ้า
ไปไปนอก
เหมือนกันนะคะ
ขอบคุณครับ
เสียบไฟตรงนี้นะคะ
อ๋อเสียบไฟ
ไฟด้านข้างเลยค่ะ
เสียบไฟ
ค่ะ
โอ้กูอยากอายเด้
ว้าว
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวห้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาดูดูห้องน้ำก่อนดูห้องน้ำแม่
เอา ปิดไว้ปิดไว้บ่ให้เบิ่ง
ไปดูโอ้ยเหี้ย มาดูห้องน้ำดูห้องน้ำสิมันเดือดโกรธอย่างอีก
The Ghost
ว้าว
เออดูห้องน้ำโอ้บ้านห้องก็เห็นห้องน้ำแบบนี้
ดึกกู
แดงแม่จะเอาแบบนี้นะลูก
จะใส่เกลือผมว่าอย่างคนไปทอนข้างนอกคุณอ่ะ
ตามเนาะ
อ๋อนี่ห้องเขาแยกห้องเปียกห้องแห้ง
อุ้ยตกใจหมด
ไปดูห้องนอนมาดูห้องนอน
ตกใจอีหยังจับหลังซื่อ
จับหลังเนาะ
อุ้ยแม่มีตู้ อ๋อประตูตู้กับประตูห้องน้ำมาสลับกันเหรอสมมุติว่าถ้าแม่จะปิดประตูตู้ก็คือต้องเปิดประตูอาบน้ำนี่เหรอฮะ
แม่นบ่
เนียน
เออว่ะ
เนียนว่ะไม่เป็นประตูเดียวกัน เออเป็นประตูเดียวกัน
เก่งเก่งไปคนเดียวเลย
มีเสียบมีเสียบนำ
โอ้
เก่งไปคนเดียวเลยให้มาอยู่กับแม่
ว้าว
เป็นเตียงเสริ ม
fantastic
ข้างนอกข้างอันนี้สวยมากเปิดไฟเปิดไฟเป็นหรอปะ
เปิดยัง
โอเคปะแต่ว่าโอเคสิเปลี่ยนห้องไหนเอาแบบห้องรู้ที่สุดเลยนอนถึงดาดฟ้าเลย
แม่ก็นอนบ่หลับแล้ว
<laughs> ไปได้
The Ghost
The Ghost Radio ก็สิย่างยังไง สวยอยู่ด้วยนี่สันหาเจ้าเบิงสวัสดีคนข้างล่างเขาจอดรถไปใส่ปะ
ไหนดูสิ
เขาจอดรถใส่ปะ
อ้าว
ว้าวไม่เห็นอะไรเลย
ตอนนี้ขอให้แม่พักผ่อนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเพราะว่าเราจะมีงานจัดสรรให้แม่พักผ่อน พักผ่อนแล้วยายด้วยเอ้ยไป บ้านแล้วมึงนี่ อ๋อ มันปิดจังไหนอ๋อมันต้องมีหมุงล็อกเมีย นี่เมีย เอามันนี่ลูกเขามึง มันต้องมีหมุงล็อกเมีย นี่
ฝรั่งเขาบ่ลอกกันดอก
โอ้ล็อกจังเด๋เอามันต้องมีหมุงล็อกอ๋อ เอาเลยพี่อาบน้ำยังไงเอาแก้วปากกูก็กล้าแก้วปากเลี้ยว
ไปสิมาเปิดเบิ่งเดี๋ยวนี้
ไม่กูนั่งขี่ให้เดี๋ยวจับประตูไว้เตี้ย เอา
เอาเจ้าของลองเฮ็ดด้วย ขี่ขี่อยู่
ขี่จับประตูไว้สิเตี้ย
เออนี่ล่ะ
กูก็มีความสุขตัวรับยังสิเตี้ย
ไอ้สิมาเปิดเหรอ
มึงไงเด็
โอ้บ่เปิดดอก
เดี๋ยวอีหรือมันนอกของนอกอ่ะ
ล็อกบ่มีบ่มี
เอาอย่างสู ประตูก็เฮ็ดเป็นประตูตู้เนาะเป็นประตูห้องน้ำเนาะแล้วกูสิล็อกจังได
มีเสพนำเสพเสพ
เปลี่ยนใจแล้ว นะแม่เปลี่ยนใจแล้วแม่ตอนแรกแม่บอกกับแม่ว่าแม่อยากได้ห้องน้ำแบบนี้
<laughs> มันล็อกบ่ได้
แต่ว่าห้องน้ำแบบนี้แม่ไม่เอาแล้วได้แม่มันบ่มีหม่องล็อก
เอามันล็อกจังไหนเอาอีหลี
อยู่อยู่เฮียนเฮาบ่ได้
หรือมันล็อกเทิงๆหรือเปล่าวะ
และนี่คือดินเนอร์สุดหรูประจำค่ำคืนนี้ครับ ว้าว สู้เลย
วิเขาลงกดซูม
มีแค่ตำปูปลาร้าอันเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
กับข้าวหนึ่งสองสาม
มาชิมดิ ชิมชิมชิมเอาแมวนี่จังไดนี่โมสิป้อนสิป้อนอุ้ยสิป้อนเอง
Bruh.
แค่ปู เอาของของมาดิจะพูดอะไรกับกล้องหน่อย ผมอะรักแม่ผมก็อยากให้แม่กินแต่สิ่งดีๆตำปูปลาร้าจานนี้มีปูแค่ชิ้นเดียว เจ้าบ่หักไฟบ่
แม่แพ้ปูมึงอยากให้กูตายด้วย
<laughs>
ชิมดูแซ่บบ่ อ้า
เออ
วตุ่มคอมาเอาสิอ้ำอ้ำอ้ำเอาย่อมือปีดอ้ำเมีย
อ้ำอ้ำ
หวี
อ้ำเมียมันน่ารัก
มันน่าเกลียด
มันน่ารัก
เดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
อ้าว
ว่าเห็นหน้าเกลียดเลย
แซ่บบ่
อืม
เป็นยังไง
แซ่บมาก
นี่แหละครับดินเนอร์สุดหรูประจำค่ำคืนนี้คนอีสานตะคู่กับตำบักหุ่งครับผม
อร่อยมาก
นั่นแหละก็ก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะฮะแล้วก็ก่อนที่จะจบวันนี้เดี๋ยวจะฟังให้บอกก่อนอ๋อจะกินแล้วโอ๊ยลืมลืมเป็นคนดีลืมเป็นคนดีลืมเป็นคนดี
ต่อเลยได้ไหม
แล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปก่อนที่จะจบคลิปวันนี้นะฮะผมอยากจะฝากไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่มีแม่และยังไม่ได้ดูแลนะครับวิแม่คือเป็นคนดีเลยวันนี้สิ ยังไม่ไก่
เพลงเสาเพลงเสา
เอาไหมใครที่มีแม่และยังไม่ได้ดูแลนะครับวันนี้คุณสามารถเลี้ยงข้าวแม่พร้อมกินข้าวง่ายๆเลยนะครับแค่นี้เอง เนาะแม่เนาะ แค่นี้เองง่ายๆเลยครับทุกคนแค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วนะครับที่จริงผมอ่ะยังไม่ได้บวชแทนพระคุณแม่เลยแต่ว่าผมติดหลายอย่างแม่บอกไม่เป็นไรลูกแม่เข้าใจแม่แม่ไม่ได้เร่งแม่ไม่ได้รีบแม่เข้าใจด้วยด้วยด้วยภาระด้วยหน้าที่ทุกอย่างนะครับนี่แหละก็เลย
ใช่
รักแม่มากครับทุกคน แม่แพ้ปูบ้าแต่แม่แพ้ปูนะเอาแม่กินปู อุ้ยมาอีกแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อมีแคบหมูด้วย สำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกคนขอตัวลาไปก่อนอ๋อ โอ้โอ้ลืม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 
แคบหมูแคบหมี
มาเป็นลูกที่ดีแล้วไหนวะ
อ๋อลืมลืมลืม ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับแม่หอมแก้มหอมแก้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีมาหอมแก้ม เจ้าหอมของ สวัสดี โอ้
อ่าแม่
เอาบ่มีเนื้อเลยนะ
แม่ชอบซดน้ำกับผัก
แม่ มันบ่มีเนื้อเลยนะ
เบิ่งรถ ตาให้แม่มันบ่มันเอาแต่ผัก
เอาเจ้าบ่เออดีแล้วเจ้าจะกินเจ้าเจ้าจะกินเนื้อแล้วเจ้ากินผักหลายๆแล้ว
อ๋อเอาเนื้อให้
เนื้อขิงเนี่ยค่ะโอ้ ตักตาดีตาดีดี ตาดีตาดีดีหนึ่งสองเอาขึ้นมายกยกยก
โอเค
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะฮะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ข้าวสากน้อยแล้วก็พี่ข้าวเต้า ข้าวสวยและข้าวเจ้าตรงนู้นด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปดีๆของเด็กๆ อยากนอนสินอนแล้วไปนอนกันเถอะลูก โอ้ยขอโทษว่าขอโทษ